จัดส่งสิบสาม
จัดส่งสิบสาม
นี่นะคะ ใครไม่เชื่อว่าเรามีหน้าร้านจริงนะคะ น้องวิดีโอคอลมาเลย ผู้บ่าวจากนีทบุรุน
เอ้ยนนทบุรี
น้องนะคะ ดาวสิบสามออนไลน์นะคะ ทางร้านก็วิดีโอคอลแกะกล่องกับน้องเลยนะคะ น้องดีใจมากแม่ น้องบอกผมเอาสิบสามนะคะ พี่สีไหนก็ได้ผมไม่ซี เรานะคะก็ทำการแกะกล่องเปิดเครื่องกันเลยนะคะ นี่เลย เปิดให้น้องดูชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใครที่ชอบว่าถามว่าร้านพี่โกงไหมนะคะ นี่น้องวิดีโอคอลมาคุยกับทางร้านเลยนะคะ โอนจริงแกะจริงวิดีโอคอลจริงพี่แพรวทักมาหนีห่าวค่ะ พี่แพรวไปภาคนี้
ภาคอะไรวะ อะไรอะ
ภาคเลยเนี่ย
<laughs> ภาคแล้วเหรอ
เออ
เออน้องนะคะ ก็ให้เลือกเคสนะ น้องบอกว่า อันไหนก็ได้ครับพี่ขอแค่พี่คนสวยเลือกให้ อืม น้องนี่รู้สึกว่าจะตรงสเปคสาวๆหลายๆคนนะ น้องตาตีตาเล็ก น้องตาสระอี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออภาคภาคภาค
อ่าเอาไม่ใช่โอ้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ภาคภาคนะคะอันนี้เรามาภาคจริงจังแล้วเข้าเรื่องเลยอ่ะแพ็คของค่ะ นี่นะคะจะเป็นการแพ็คของไม่เน้นของค่ะแต่เน้นของกินนะคะ ของแถมไม่เป็นไรช่างมันของกินเอามาก่อนเอาโอเคเมื่อยค่ะ ทางร้านนะคะ แพ็คของให้ลูกค้าเนี่ยอย่างดีมากๆเลยนะทุกคนไม่ได้แบบสักแต่จะห่อเด้อ
น้องบอกขอแน่น
โอเค เอาแน่นจนกันแบบลูกค้าบอกว่าพี่ครับ มีของให้ผมไหมครับทำไมผมไม่เห็นของก็คือ ก็ก็ห่อจนแบบไม่เห็นของอ่ะเนี่ยดูดิแน่นหนาขนาดไหนน้องจะเอาแน่นขนาดไหนอะให้พี่แบบว่าเอากุญแจมาล็อกให้เลยไหมล่ะ ขอบคุณลูกค้าจากนีทบุรุณนะคะ
ๆเอ้ยนนทบุร
อ๋อ โอีเคโอเคโอเคขอบคุณน้องจากนนทบุรีมากนะคะ ที่ไว้ใจทางร้านวางดาวออนไลน์มากๆค่ะ
ขอบคุณที่ให้สบายโฟนนะคะ
Action สอง
ขอบคุณที่ให้ร้านสบายโฟนดูแลลูกค้านะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจเรานะคะจุ๊บ